สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูช่ายในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นป ห้า ค่ะ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่สี่นะคะนักเรียน อี พี ที่สามเนี่ยเราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะว่าแหล่งน้ำบนโลกมีน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มใช่ไหมคะ และก็แหล่งน้ำในอำเภอปากช่องเนี่ยมีแหล่งน้ำอะไรบ้าง วันนี้นะคะครูช่ายก็จะมาสอนในเรื่องของการอนุรักษ์แหล่งน้ำค่ะ ว่าเรานะคะหรือว่าตัวนักเรียนเองสามารถช่วยกันอนุรักษ์แหล่งน้ำได้อย่างไรบ้างนะคะ เราไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ การอนุรักษ์นะคะ ก็คือการป้องกันปัญหาที่พึงจะเกิดขึ้นกับน้ำค่ะ และการนำน้ำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการดำรงชีวิตของมนุษย์ การอนุรักษ์น้ำนะคะ นักเรียนสามารถดำเนินการได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องให้ใครมาคอยบอกกล่าวตลอดเวลาค่ะนักเรียน การใช้น้ำของนักเรียนนะคะ จะเกิดขึ้นเลยตั้งแต่นักเรียนลืมตาขึ้นมานะคะ ก่อนที่จะไปใช้ชีวิตประจำวันนะคะ นักเรียน นักเรียนเนี่ยจะต้องอาบน้ำแล้วก็แปรงฟันใช่ไหมคะ การอาบน้ำแปรงฟันนะคะ นักเรียน นักเรียนเนี่ยสามารถช่วยกันประหยัดน้ำได้นะคะ ถ้าบ้านนักเรียนคนไหนนะคะ มีอ่างล้างหน้าที่เป็นก๊อกน้ำนะคะ ในขณะที่นักเรียนแปรงฟันนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้อง เปิดน้ำทิ้งไว้นะคะ เราสามารถปิดน้ำนะคะ แล้วก็แปรงฟันให้เสร็จเรียบร้อยก่อน แล้วค่อยเปิดน้ำเพื่อล้างทำความสะอาดนั่นเองค่ะ หรือว่าการที่เราล้างจานนะคะ ซักผ้า ก่อนที่เราจะปล่อยน้ำทิ้งหรือว่าเทน้ำทิ้งนะคะ นักเรียนสามารถนำน้ำเหล่านี้ไปรดน้ำต้นไม้ได้ หรือว่าบ้านใครที่หน้าบ้านเป็นฝุ่นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ต้องการให้ฝุ่นน้อยลง นักเรียนก็สามารถนำน้ำตรงนี้ค่ะ ไปราดเพื่อให้เกิดฝุ่นที่น้อยลงได้นะคะ แต่ถ้าเป็นน้ำที่มีเศษอาหาร ครูช่ายขอแนะนำว่านักเรียนจะต้องจัดการเศษอาหารให้ถูกต้องก่อนนะคะ แล้วค่อยนำน้ำเหล่านี้ไปสาดเพื่อให้เป็นการลดฝุ่นหน้าบ้านได้ค่ะนักเรียน เรามาดูการอนุรักษ์แหล่งน้ำไปทีละข้อนะคะ ข้อแรกนะคะ เริ่มจากการปลูกป่าค่ะ โดยเฉพาะการปลูกป่าบริเวณที่เป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำนะคะ หรือบริเวณภูเขาเพื่อให้ต้นไม้นะคะ เป็นตัวกักเก็บน้ำนะคะ ซึ่งเป็นตัวกักเก็บจากธรรมชาติด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำบนดิน หรือว่าแหล่งน้ำใต้ดินค่ะนักเรียน แล้วก็เขาจะปลดปล่อยน้ำออกมาอย่างเป็นระบบ แล้วก็ปลดปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ อำเภอปากช่องบ้านเรานะคะ ต้นน้ำเนี่ยจะอยู่ที่เขาใหญ่นะคะ นักเรียนซึ่งเขาใหญ่นะคะ ถือว่าเป็นป่าใช่ไหมคะ จะเป็นป่าต้นน้ำของอำเภอปากช่องเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็ไหลลงมาเรื่อยๆนะคะ ตามหมู่บ้านจนสิ้นสุดที่เขื่อนลำตะคองนั่นเองค่ะ อย่างที่สองนะคะคือ การพัฒนาแหล่งน้ำค่ะ เนื่องจากปัจจุบันนะคะ แหล่งน้ำในธรรมชาติ เกิดสภาพตื้นเขินเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ทำให้ปริมาณน้ำที่จะกักเก็บไว้เนี่ย มีปริมาณที่ลดลงค่ะ การพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อให้มีน้ำเพียงพอ จึงจำเป็นต้องทำการขุดลอกแหล่งน้ำให้กว้างขึ้นนะคะ หรือว่าให้ลึกขึ้น ใกล้เคียงกับสภาพเดิมที่เคยเป็นมาค่ะ ตลอดจนการจัดหาแหล่งน้ำเพิ่มเติมจากที่เคยมีอยู่นะคะ หรือว่าอาจจะต้องขุดเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้นะคะ และแต่ว่าการขุดเจาะนี้นะคะ จะต้องดูด้วยว่าจะทำให้เกิดดินทรุดหรือเปล่า หรือว่าขุดลงไปแล้วเนี่ยจะแอ่งน้ำบาดาลนั้นนะคะ อยู่ใกล้บริเวณบ้านเรือนหรือเปล่านะคะ ถ้ามันทำให้พื้นดินทรุดเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายกับบ้านเรือนที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นด้วยนะคะ วิธีที่สามค่ะ คือการสงวนน้ำไว้ใช้ค่ะนักเรียน เป็นการวางแผนการใช้น้ำเพื่อให้นะเพื่อให้มีปริมาณน้ำนะคะ ที่มีคุณภาพ แล้วก็นำปริมาณน้ำที่เหลือนั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดในตลอดทั้งปีค่ะ โดยเฉพาะในหน้าแล้งนะคะ เราจะกักเก็บหรือว่าสงวนไว้ด้วยวิธีการต่างๆค่ะ เช่น การทำบ่อนะคะ หรือว่าทำสระเก็บน้ำนะคะ หรือการหาภาชนะใหญ่ๆนะคะ เช่นโอ่ง แท้งน้ำ ถังน้ำนะคะ หรือการสร้างอ่างเก็บน้ำนะคะ สร้างเขื่อนแล้วก็ระบบชลประทานต่างๆค่ะ นักเรียนดูภาพนะคะ เป็นภาพของเขื่อนนะคะ ซึ่งอำเภอปากช่องบ้านเราจะมีเขื่อนนะคะ ชื่อว่าเขื่อนลำตะคองใช่ไหมคะ จะเป็นการกักเก็บน้ำไว้ให้สำหรับประชาชนใช้ในหน้าแล้งนะคะ ซึ่งในหนึ่งปีเนี่ยจะมีบางช่วงเท่านั้นที่เกิดฝนตกใช่ไหมคะนักเรียน หน้าฝนเนี่ยน้ำนะคะ ก็จะไหลมารวมกันที่เขื่อนลำตะคองหรือว่าท่างอยนะคะ ส่วนหน้าอื่นๆเนี่ยก็จะไม่มีฝนตกใช่ไหมคะ ก็จำเป็นจะต้องปล่อยน้ำจากตรงนี้นะคะ เพื่อให้ประชาชนได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ หรือว่าถ้าบ้านใครนะคะ มีโอ่ง มีแท้งน้ำ สามารถรองน้ำฝนขึ้นนะคะ รองน้ำฝนเลยเมื่อเกิดหน้าฝนนะคะ ก็จะรองน้ำฝนไว้ใช้ในการอุปโภคหรือบริโภคได้ค่ะนักเรียน วิธีที่สี่ค่ะ การใช้น้ำอย่างประหยัดนะคะ การนำน้ำมาใช้ให้เกิดประโยชน์หลายอย่างอย่างต่อเนื่องนะคะ ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดค่ะ ทั้งด้านการอนุรักษ์น้ำนะคะ ตัวผู้ใช้น้ำเองหรือเรานะคะ จะต้องลดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับน้ำด้วยนะคะ แล้วก็ลดปริมาณน้ำเสีย ไม่ปล่อยน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำ ลงสู่แม่น้ำนะคะ แล้วก็ การที่เราไม่ปล่อยน้ำเสียลงไปนะคะ มันจะแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำด้วยค่ะ ถ้าประชาชนทุกคนนะคะ ปล่อยน้ำเสียลงสู่แม่น้ำลำคลองนะคะ น้ำในแม่น้ำลำคลองอ่ะจะเสียไปด้วยนะคะ แล้วทำให้เรานะคะ ขาดแคลนน้ำที่จะใช้ในการอุปโภคบริโภคค่ะ วิธีที่ห้าคือปัญหาส่วนใหญ่นะคะ จะเกิดขึ้นจากเมืองใหญ่ๆค่ะ เป็นการป้องกันการเกิดมลพิษทางน้ำนะคะ ซึ่งถ้าประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นนะคะ หรือว่าอาศัยอยู่ในย่านอุตสาหกรรม การป้องกันปัญหามลพิษทางน้ำนะคะ จะต้องอาศัยกฎหมายในการควบคุมค่ะ และจะต้องมีเจ้าหน้าที่นะคะ ตามกฎหมายเนี่ยมาช่วยควบคุมการปฏิบัติของประชาชนนะคะ แก้ไขปัญหาทรัพยากรน้ำแล้วก็ปัญหาน้ำด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าประชาชนอาศัยอยู่เยอะ แล้วการจัดการปัญหาของการปล่อยน้ำเสียเนี่ยไม่ ควบคุมหรือว่าไม่แม่นยำไม่แน่นอนนะคะ ก็จะมีปัญหาเหล่านี้มารบกวนได้นะคะ แล้วก็ในย่านอุตสาหกรรมเนี่ยโรงงานส่วนใหญ่นะคะ โรงงานใหญ่ๆ จะต้องมีการจัดการน้ำเสียก่อนที่จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติหรือว่าปล่อยลงสู่แม่น้ำลำคลองด้วยค่ะ วิธีที่หกนะคะ การนำน้ำที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ค่ะ น้ำที่ถูกใช้แล้วนะคะ แต่ว่ายังมีสภาพที่ไปใช้ประโยชน์ในด้านอื่นได้นะคะ ที่ครูช่ายเกริ่นไปแล้วในช่วงต้น ก็คือน้ำจากการล้าง ล้างภาชนะใส่อาหารนะคะ หรือว่าน้ำที่ล้างจาน นักเรียนสามารถนำไปรดน้ำต้นไม้ได้นะคะ หรือน้ำจากการซักผ้า นักเรียนก็สามารถนำไปถูบ้านได้นะคะ สุดท้ายเนี่ยก็นำไปใช้รดน้ำต้นไม้ นำไปใช้รดพืชผักสวนครัวนะคะ หรือว่าบ้านใครที่ทำเกษตรกรรมนะคะ ปลูกผัก เราสามารถใช้น้ำตรงนี้ค่ะ ไปรดน้ำเพื่อให้เกิดเป็นประโยชน์สูงสุดได้เลยนะคะ นักเรียน เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าการอนุรักษ์แหล่งน้ำนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องให้ทางรัฐบาลนะคะ หรือว่าทางกฎหมายเนี่ยควบคุมให้เราช่วยกันอนุรักษ์นะคะ เราสามารถทำด้วยตัวเราเองได้นะคะ เริ่มจากบ้านเรือนของเรานะคะ ควรมีโอ่งแท้งน้ำกักเก็บน้ำไว้ใช้ด้วยนะคะ แล้วก็การทิ้งน้ำเสียลงสู่แม่น้ำลำคลอง ควรจะมีการบำบัดก่อนนะคะ หรือว่าน้ำที่มีความสกปรกนะคะ นักเรียนสามารถนำไปรดน้ำต้นไม้ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องปล่อยลง กลับสู่แม่น้ำลำคลองนะคะ ถ้าน้ำในแม่น้ำลำคลองเนี่ยเน่าเสียนะคะ อนาคตถ้ามีปัญหาเรื่องภัยแล้ง นักเรียนจะไม่สามารถนำน้ำในแม่น้ำลำคลองมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะคะ นักเรียน เราจึงต้องช่วยกันอนุรักษ์แหล่งน้ำ ไม่ทิ้งขยะลงสู่แม่น้ำลำคลองนะคะ โดยเฉพาะสมัยนี้ค่ะ มันมีโควิดใช่ไหมคะ เครื่องตรวจ เอ ที เค ที่เราใช้ตรวจหาเชื้อเนี่ยค่ะ เราจะต้องมีการทิ้งให้ถูกวิธี นักเรียนอย่าเผลอทิ้งลงไปในแม่น้ำลำคลองเด็ดขาดนะคะ เพราะจะทำให้เป็นการแพร่กระจายเชื้อได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็เป็นผลต่อประชาชนท่านอื่นๆด้วยนะคะ ควรมีการจัดเก็บขยะให้ทิ้งอย่างถูกที่ทิ้งอย่างถูกต้องนะคะ นักเรียน เราต้องเริ่มจากตัวเราก่อนนะคะ ถ้าทุกคนคิดว่าทุกคนช่วยกัน น้ำในอำเภอปากช่องบ้านเรานะคะ น้ำในประเทศไทยก็จะเป็นแหล่งน้ำที่มีความสะอาด แล้วก็เป็นแหล่งน้ำที่น่าท่องเที่ยวนะคะ เป็นแหล่งน้ำที่สามารถนำมาใช้อุปโภคบริโภคได้นะคะ เราต้องร่วมมือกันช่วยให้แหล่งน้ำในบ้านเรานะคะ มีความสะอาดน่าท่องเที่ยวค่ะนักเรียน ครูชายก็หวังว่านักเรียนนะคะ จะนำความรู้ตรงนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ในชีวิตประจำวันนะคะ สำหรับวันนี้ครูชายขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ